Management Trainee จ่ายเงินเดือนเท่ากันไหมพี่ลักษณ์นี่คือคำถามที่น้องถามมา ซึ่งพี่ลักษณ์ต้องบอกก่อนว่า Management Trainee แต่ละโครงการก็แล้วแต่ว่านะเขาเป็น type ไหน ถ้าเป็นโครงการใหญ่ส่วนใหญ่จ่ายเงินเดือนเท่ากัน แต่ถ้าเป็นโครงการที่รับคนน้อย หรือเป็นโครงการที่เพิ่งเปิดใหม่ หรือเป็นโครงการที่เขารับคนที่จบโท อันนั้นอาจจะจ่ายเงินเดือนไม่เท่ากันนะ MT ที่ใดที่รับคนจบปริญญาโทบางที่ไม่ได้จ่ายเงินเดือนเท่ากันเพราะอะไร ขึ้นอยู่กับประสบการณ์ทำงาน เพราะฉะนั้นก็ขึ้นอยู่ว่าเรากำลังสมัครโครงการไหน ยกตัวอย่างหน่อยพี่ลักษณ์โครงการไหนจ่ายเงินเดือนเท่ากัน และโครงการไหนที่เราต้องต่อรองเอง ยกตัวอย่าง True Next Gen จ่ายเงินเดือนเท่ากันโอเคไหมยกตัวอย่างอะไรอีก Central Associate รับคนจบปโทจ่ายเท่ากัน ส่วนยกตัวอย่าง ยู เอ็ม ซี อ่ะก็ตรีโทรับจ่ายเงินเดือนเท่ากันฐานอยู่ที่ ห้าสิบเค บวกโอเคไหมนี่คือสิ่งที่เขาพูดเองนะในวันที่เป็น Open House เพราะฉะนั้นพี่ลักษณ์จะบอกว่า MT แต่ละที่ถ้าที่ไหนบอกว่าจ่ายเงินเดือนเท่ากันอันนั้นนะคืออันที่เขา fix rate ในขณะที่จ่ายไม่เท่ากันมีอะไรบ้างเช่น Generali วางการจ่ายไว้ในในการรับสมัครว่าไม่เกิน แปดสิบเค ซึ่งบางคนที่เข้าได้ไปต่อรองก็ไม่ถึงจริงๆนะเพราะฉะนั้นพี่ลักษณ์จะบอกว่ามันแล้วแต่การต่อรองโอเคไหมมีอะไรอีกพี่ลักษณ์ที่จ่ายไม่เท่ากันยกตัวอย่างเช่นอะไรอีก Management Trainee โครงการที่นะคะเช่น เอ เอส The Master เพิ่งจะเปิดรับพี่ลักษณ์เพิ่งจะทันรุ่นนี้เป็นรุ่นแรกรุ่นของปีนี้นะก็จ่ายไม่เท่ากันนะขึ้นกับการต่อรองเงินเดือน เพราะฉะนั้นพี่ลักษณ์จะบอกว่ายิ่งโครงการ MT ที่ใดที่เป็น MT ปโท ปกติจะจ่ายไม่ค่อยเท่ากันจบปโทจ่ายเท่ากันมีอะไรบ้าง Big C อ่ะ Big C ก็จ่ายเท่ากันนะ Big C Store Manager ซึ่งเขาวาง position การจ่ายที่ประมาณนะคะเกินครึ่งแสนน่ะเกิน ห้าสิบเค บวกบวกไปเยอะเลยมากกว่ามากกว่า ยู เอ็ม ซี ด้วยซ้ำนะ Big C Store Manager จ่ายเงินเดือนมากกว่าจ่ายรายรับพี่ลักษณ์เรียกว่ารายรับเพราะมันมีหลายอย่างในนั้นรายรับรวมมากกว่า ยู เอ็ม ซี สาย store ที่จ่ายเงินมากที่สุดในประเทศไทยตอนนี้คือ Big C นะ Big C Store Manager จ่ายเงินเดือนมากที่สุดมากกว่า ยู เอ็ม ซี ด้วยซ้ำและรับเฉพาะคนที่จบปริญญาโท ส่วนของโครงการ Management Trainee ที่ Most Famous จ่ายเงินเดือนเท่ากันก็คือ ยู เอ็ม ซี นี่แหละ เพราะ ยู เอ็ม ซี เขาประกาศในวันที่ Open House เลยว่าเขาจ่ายเท่าไหร่ ซึ่งมันอยู่ในกลุ่ม Position ห้าสิบเค บวก ตรีโทสมัครได้และเปิดกว้างการสมัครจนไปถึงอายุ สามสิบมันพี่ลักษณ์จะบอกว่านี่คือนะจุดตัดนะซ้ายและขวาจ่ายไม่เท่ากันก็แล้วแต่โครงการ เพราะฉะนั้นอยากรู้ว่าอันไหนจ่ายเท่ากันไม่เท่ากันถาม เอช อาร์ ค่ะ วันที่เขา pre-call มาลองถามเขาดูก็ได้ว่า rate เงินเดือนที่นี่จ่ายประมาณเท่าไหร่คะ หรือจะต้องเรียก เช่นอะไรบ้างที่ต้องเรียกอย่างเช่น Lalamove ตอนนี้ที่มีเปิดรับวาง position การจ่ายนะ อยู่ที่นะคะประมาณเขาวางการจ่ายของปี สองพันยี่สิบสาม ไว้ประมาณ หนึ่งร้อยเค บวก แต่ปีนี้เขาไม่ได้วาง position การจ่ายแต่ใดๆถ้า base นะเคสของปีก่อนหน้า พี่ลักแนะนำเนื่องจากต้องไปอยู่ไต้หวัน สอง ปีอ่ะก็พยายามอย่าเรียกน้อยกว่า หกสิบ เจ็ดสิบเค แล้วกัน เพราะว่าอยู่ในไทยเขายังได้ หกสิบเค เลย คุณไปอยู่ไต้หวันคุณได้ หกสิบเค คิดว่าจะอยู่รอดไหม อยู่ไม่ได้นะ ค่าครองชีพสูงมาก เพราะฉะนั้นต่ำกว่า หนึ่งร้อยเค นี่ก็แย่แล้วนะ ต้องไปอยู่ไต้หวัน สอง ปีนะ เพราะฉะนั้นพี่ลักษณ์จะบอกว่านั่นคือสิ่งที่เราต้องเรียกนะ เราต้องเรียกร้องสิทธิ์ของตัวเอง เพราะฉะนั้นปรึกษา MT ทั่วไทยอื่นใดได้ฟรี ส่วนใครจะสมัคร All In กับคลาสสอนสด แนะนำ เซเว่น Day ตอนนี้มี Special Price เหลือแค่ สอง สิทธิ์ ซึ่งพี่ลักษณ์ต้องบอกก่อนว่า Seven Day เพิ่งจะเปิดคลาสมาได้ สองสาม เดือนรุ่นแรกๆของคนที่เรียนเข้า MT ห้าสิบเค บวกในเดือนที่แล้วกันเยอะมาก และพี่ลักษณ์จะบอกว่า Early Bird Special Price จะหมดแล้วภายใน สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ คงเหลือ Special Price แค่ สอง สิทธิ์มันลดไปเยอะเลยอะ น่าจะประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ พี่ลักษณ์นะคะประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะประมาณนี้เพราะฉะนั้นถือว่าลดเยอะมาก ปีหน้าไม่มีแล้วไม่มีราคานี้และไม่มีราคานี้แล้วของแถม Final Brief Seven Day จะได้รับ สาม ครั้ง ที่จะได้เรียนสอนสดกับพี่ลักษณ์อีก สาม ครั้งสอนสดออนไลน์ผ่าน Microsoft Teams นะ สาม ครั้งครั้งละ สามสิบ นาที เพิ่งพี่ลักษณ์ตอบต้องบอกก่อนว่าไม่เคยแถมกับที่ไหน เฉพาะ Seven Day Early Bird ที่ได้รับแถมตั้งแต่ช่วงเดือนตุลาคมเป็นต้นมาแล้วสิทธินั้นจะหมดภายในสิ้นปีนี้ หมายความว่าอะไรพี่ลักษณ์ปีหน้าใครมาซื้อหลังจากนี้คุณไม่ได้ของแถมนี้แล้วนะ ไม่มี Final Brief ที่จะไป Final กับโครงการใหญ่ คุณจะมาเจอพี่ลักษณ์เองไม่ได้แล้วนะ เรียนแค่ เจ็ด ครั้ง ครั้งละ สอง ชั่วโมง เพราะฉะนั้นเอาไปประยุกต์ใช้ได้เลย ใครจะเรียนอยู่แล้วแน่ๆ Book Special Price เข้ามาได้เลย ในขณะที่น้องหลายคนกำลังจะจบช่วงเดือนเมษา พี่ลักษณ์จะบอกนะ อย่ารอ เดือนมกราคมเราสามารถสมัครโครงการ Management Trainee ได้แล้วนะ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเรียนจบ เราจะได้เริ่มงานทันทีไง ไม่ต้องรอ พอน้องพี่ลักษณ์นะเอาล่าสุดเลย เดือนที่ผ่านมาน้องพี่ลักษณ์อยู่ปีสี่เขาเก็บเงินมาเรียนกับพี่ลักษณ์คลาสสอนสดเขาผ่อนเขาผ่อนจ่ายสามเดือนน่ะ ผ่านการโอนน่ะ แล้วพอเรียนจบเขาไปเข้า MT ห้าสิบเค ได้ และอยู่ปีสี่แต่ได้งานแล้วนะทานโทษ เพราะฉะนั้นหมายความว่าอะไร เขารู้ตัวมานานแล้วว่าจะเข้า Management นี้เขาไม่เห็นพี่ลักษณ์ใน TikTok มาสมัครเรียน แล้วก็ผ่อนจ่ายอยู่สามเดือน เรียนอ่าเรียนจบแล้วไปเข้า เอส เอ็ม เอ็น ได้เลย เพราะฉะนั้นพี่ลักษณ์จะบอกว่าเราต้องรู้ตัว เพราะฉะนั้นใครที่กำลังจะจบคุณต้องมาเรียนแล้วรอบเดือนมกราคม ตอนนี้ตารางสอนของพี่ลักษณ์วิ่งไปเดือนกุมภาพันธ์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ใครจะเรียนต้องรีบ book special price มาก่อน โอเคไหมเหมาะสำหรับคน all in